สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมจากรัฐอัจมานประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ และในวันนี้นะคะ KhunTao ก็อยากกินอาหารตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยจะกินช่วงสายๆนะคะ แต่วันนี้ตื่นมาปั๊บละหมาดปุ๊บเนี่ยก็หาของกินโลดจ้า และสิ่งที่อยากกินก็เป็นของหวานนะคะ แต่วันนี้จะทำอาหารที่หวานแต่ว่าสุขภาพนิดนึง และเมนูนั้นก็คือแพนเค้กข้าวโอ๊ตกล้วยหอมค่ะ ช่วงหลายปีก่อนเนี่ยเมนูนี้ก็เป็นเมนูยอดฮิตเหมือนกันนะคะสำหรับสายสุขภาพค่ะ หลายคนคงเคยเห็นผ่านตามมาบ้างตามคลิปต่างๆนะคะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย KhunTao ก็ลองทำเหมือนกัน แล้วก็พบว่าเฮ้ยมันอร่อยมาก แล้ววันนี้ก็นึกอยากกินขึ้นมาค่ะ ก็เลยเอามาทำนะคะ และอยากจะบอกว่ามันง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเหมือนเวลาที่เราต้องมาผสมแป้งแพนเค้กเอง อย่างแรกเลยที่ต้องใช้ก็คือกล้วยหอมเอามาบี้ๆบดๆนะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยข้าวโอ๊ตค่ะ ซึ่งปริมาณเนี่ย KhunTao ก็ไม่สามารถบอกได้นะคะว่าควรจะใส่เท่าไหร่นะ เราเองก็กะเอาค่ะ ก็ใส่ลงไปประมาณนึงก่อนนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมเพื่อดูว่าเอ๊ะมันเหลวไปหรือเปล่า หรือว่าเอ๊ะมันพอดีแล้วแบบนั้นนะคะและเมื่อ KhunTao คนไปได้สักพักเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเหลวไปแล้วก็ข้าวโอ๊ตเนี่ยน้อยไป KhunTao ก็เลยใส่เพิ่มนะคะ เพื่อนๆจะทำแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าอยากได้สูตรเป๊ะๆเนี่ยก็ลองไปค้นหาเอาค่ะ แต่จริงๆก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้นะคะ ก็เอ่อใส่ไปตามชอบเลยค่ะ ถ้าชอบข้าวโอ๊ตเยอะหน่อยก็อาจจะใส่เยอะหน่อย ถ้าไม่ชอบเยอะก็กะพอดีพอดีนะคะ เพียงเท่านี้เราก็พร้อมที่จะทำแพนเค้กข้าวโอ๊ตกล้วยหอมกันแล้วค่ะ ก็ตั้งกระทะนะคะ ติดไฟค่ะ จนกระทะร้อนดี ในวันนี้ KhunTao ไม่ใช้เนยไม่ใช้น้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ใส่ไปแบบนี้เลย และถ้าเพื่อนๆจะทำแบบ KhunTao นะคะ ต้องให้แน่ใจว่ากระทะของเพื่อนๆเนี่ยเป็นรุ่นที่แบบทำอาหารแล้วไม่ติดกระทะอะ อย่างกระทะตัวนี้ที่ KhunTao ได้มาก็คือเป็นของอินเดียนะคะ เขาก็เอาไว้ทำแบบพวกแป้งโรตี เอ่อ แป้งจัปาตีอะไรต่างๆของเขาอะ ดังนั้นมันก็คือไม่ติดกระทะใดๆหลังจากที่ KhunTao ใส่ไอตัวแพนเค้กข้าวโอ๊ตลงไปแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ช้อนช่วยเกลี่ยๆหน่อยเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างจะข้นน่ะนะคะ มันอาจจะออกมาไม่สวยเหมือนแป้งแพนเค้กที่เราทำกันเอง แต่รสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยแน่ใจว่าสุกแล้วเราก็จะทำการพลิกกันนะคะ ข้าวโอ๊ตนี่ดีนะคะ กินแล้วก็ช่วยทำให้อิ่มดีเลยทีเดียว ถึงแม้ว่ามันจะมีคาร์โบไฮเดรตเยอะแต่ว่ามันก็มีไฟเบอร์เยอะเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่กำลังแบบดูแลสุขภาพ อยากทานอาหารสุขภาพนะคะ ก็สามารถทำเมนูนี้ได้เลยนะ ง่ายๆแล้วก็อร่อย ไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะ แต่ว่าเราจะต้องราดหน้าด้วยน้ำผึ้งนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคนที่เน้นความอร่อยแบบไม่เน้นสุขภาพนะ แต่ว่าฉันอยากกินข้าวโอ๊ตอ่ะ ก็สามารถทำได้แล้วก็ราดด้วยนมข้นหวานเลยจ้า มันก็อร่อยเหมือนกัน อารมณ์ก็จะเหมือนกินโรตีกล้วยหอมอะค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ เลือกได้เลย อยากจะกินแบบไหนกินเพื่ออะไรก็จัดไปค่ะ แต่ทุกอย่างก็ต้องกินในปริมาณที่พอดีอะเนาะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอออกตัวนิดนึง ถึงแม้ว่าจะเห็นว่าเมนูนี้คุณเต่าจะกินสุขภาพ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดิฉันกินสุขภาพทุกมื้อนะคะ คุณเต่าก็จะเน้นที่ความแซ่บความอยากเป็นหลักค่ะ ถึงแม้ว่าจะกำลังอยู่ในช่วงที่ดูแลสุขภาพก็ตามนะคะ อย่างที่เคยบอกบ่อยๆเมื่อหลายปีก่อนแหละ ปัจจุบันก็ยังเป็นคนแบบนี้อยู่ค่ะ อยากจะทำอะไรที่มันทำได้นานแล้วก็ยั่งยืน ไม่อยากจะแบบเร่งรีบในการที่จะ เอ่อ คุมน้ำหนักลดน้ำหนักจนเกินไป เราอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนดื้อคนหนึ่งที่ขอดูแลตัวเองในแบบที่เราจะมีความสุขและสามารถทำได้นานค่ะ ไม่อยากจะเคร่งครัดในตอนเริ่มต้นแล้วก็ไปแตกกระจุยกระจายในภายหลังค่ะ ความผิดพลาดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นบทเรียนที่สอนได้ดีเลย และอีกอย่างเรารู้ด้วยว่านิสัยเราเป็นยังไง หลังจากที่คุณเต่าทานอาหารเสร็จแล้วพักผ่อนอีกสักหน่อยนะคะ สักพักก็มาทำอาหารเตรียมไว้สำหรับให้มัรยัมเอาไปที่เนอร์เซอรี่ค่ะ สำหรับเมนูวันนี้ก็เป็นผัดหมี่สีชมพูอีกแล้วจ้า ที่ผ่านมาก็ทำบ่อยเนาะเลยไม่ได้ให้ดูตั้งแต่ตอนต้นนะคะ อ่า แต่ว่าวันนี้คุณเต่าใส่ tomato paste ลงไปด้วยทั้งนี้เพราะว่าต้องการเพิ่มสีสันให้มันแดงมากขึ้นน่ะนะคะ คราวที่แล้วมีเพื่อนท่านหนึ่งแนะนำว่าให้ใช้บีทรูทใช่ไหม แต่ว่าคุณเต่าไม่มี แล้วอีกอย่างใช้ไม่เป็นด้วย ไม่รู้ว่าเขาต้องใช้ยังไง เราก็เลยเออใช้ tomato paste แทนนะคะ ก็ประยุกต์กันไปค่ะ และสรุปมันก็ออกมาดี แล้วก็รสชาติดีด้วยเหมือนกัน เพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนอยากจะใช้วิธีการง่ายๆ แบบมักง่ายแบบคุณเต่าก็ทำได้เลยนะคะ การทำอาหารสำหรับคุณเต่าแล้วนั้นไม่มีสูตรตายตัวจ้ะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าคุณเต่าทำอาหารชนชาติอื่นก็จะแบบค่อนข้างจริงจังนิดนึง กลัวว่าจะโดนคอรหาได้ เว้นแต่ว่าถ้าฉันตั้งใจจะมั่วฉันก็บอกเลยว่าฉันกำลังมั่วอยู่ ปัจจุบันนี้ผัดหมี่สีชมพูเนี่ยเป็นอาหารที่มัรยัมโปรดปรานมากเลยค่ะ ให้จานเดียวไม่พอนะ ต้องต่อจานที่สอง บ่อยครั้งมากที่บางทีคุณเต่าก็แบบผัดทิ้งค้างอยู่ตรงกระทะไว้ใช่ไหม กลับมาอีกทีนี่หายไปหมดเลยจ้ะ ก็จะมีมัรยัมกับพี่มินะที่ชอบนะคะ
โตโต้ มาแล้ว เช้านี้นะคะเราก็ไปส่ง <laughs> มารยามปรำปันป้าเช่นเคย แต่ตาตาไม่ยอมมานะคะ <coughs> อย่างว่าแหละฮีกำลังจะเข้าสู่วัยหนุ่มแล้วนะคะ <laughs> ฮีก็มีโลกส่วนตัว อันนี้ก็เป็นแต่ว่าดีขึ้นหน่อย อย่างน้อยก็ติดแม่ Stop stop ยะหรอ hold her hand. อากาศวันนี้นะคะ เหมือนฝนจะตกเลยแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาทำแบบ อะไรนะ ฝนเทียมหรือเปล่า หรือไม่แน่มันจะเป็นแบบความครึ้มฟ้าครึ้มฝนเฉยๆ แต่ว่า คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ วันนี้ออกมาด้วยฮิญาบของลูกนะคะ เพราะว่าขี้เกียจพันผ้าเนาะ เราใช้ด้วยกันได้ค่ะ สมบัติผัดกันใช้นะคะ อย่างไอมินะเองก็ใช้ฮิญาบของ KhunTao เนาะ ใช้เยอะกว่า KhunTao อีกอะ ณ ปัจจุบันดิฉันก็ใส่วนๆไปสีเดิมๆ แต่นางก็จะแบบสีสัน colorful นะคะ เอาล่ะ ช่วงบ่ายวันนี้เราจะพามารยามไปหาหมอนะคะ แต่ครั้งนี้ต้องไปคนเดียว <sighs> ไม่ชอบเลย แต่ก็นั่นแหละ เออ ต้องไปคนเดียวกับลูกๆ เพราะเราหมดไปไม่ได้เพราะว่ามีงานเยอะ แล้วอาจจะอยู่ดึกด้วยนะคะ อ่า ก็อันนี้เป็นการหาหมอที่เป็นว่าอะไรนะ ตอนนั้นที่ที่เขาทำนัดให้เราเป็นช่วงเดือนธันวาใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็คือเขาก็เลื่อนมาเร็วมาก สรุปก็เลย ได้ไป วันนี้นะคะ ก็ถือว่าเร็วมากนะคะ จากเดือนธันวามาเป็น เนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับห้องแล้วนะคะ
และเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนของมาริยัม KhunTao ก็ส่งพี่ตาต้าแล้วก็พี่มินนะให้ไปรับน้องอีกแล้วค่ะ จากนั้นช่วงบ่ายแก่ๆเราก็ออกเดินทางกันนะคะ ไปที่โรงพยาบาลที่รัชชาจ้าค่ะ ในวันนี้ก็กลับมานั่งแท็กซี่อีกครั้งนะคะ เพราะว่าตั้งแต่มีรถเนี่ยไม่ได้นั่งแท็กซี่อีกเลยนานเหมือนกันนะ น่าจะประมาณแบบสองเดือนได้ไหม พอเข้าไปนั่งปั๊บนะคะ ไม่นานเท่าไหร่ มินนะก็มีอาการมึนหัวเวียนหัวขอเปิดกระจกหน้าต่างเลยค่ะ แปลกดีเหมือนกันเนาะ พอนั่งรถที่มันเรียกว่าเป็นรถของตัวเองอ่ะ เด็กๆกลับไม่มีอาการนี้เลย แต่พอนั่งรถคนอื่นหรือว่ารถแท็กซี่เด็กๆจะมีอาการกันเลยค่ะ แล้วจริงๆเนี่ยระยะทางไปโรงพยาบาลก็แค่ประมาณสิบกว่านาทีเท่านั้นเองไม่ไกลเลย อ่ะอย่างไรก็ตามในวันนี้นะคะ ด้วยความที่ KhunTao รู้ว่าเด็กๆอาจจะต้องรอ KhunTao ขณะที่พามารยามไปพบแพทย์ใช่ไหม เราก็เลยเตรียมขนมมาด้วยค่ะ เผื่อว่าลูกๆจะหิวนะคะ ก็เอ่อเป็นสแน็คต่างๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพหรอก แต่เอาเป็นว่าทำให้ลูกหยุดบ่น แล้วก็ไม่ให้เราใช้เงินกับไอ้ตู้ขายขนมที่โรงพยาบาลเป็นอันใช้ได้ค่ะเชื่อว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องเข้าใจแน่นอน แล้ว KhunTao เนี่ยนานๆทีจะมาทำธุระเองคนเดียวเนาะ ดังนั้นต้องการความสงบค่ะ ก็เลยแบบว่าเตรียมสิ่งนี้เอาไว้ สรุป KhunTao ก็ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงกว่าได้ที่โรงพยาบาลนะคะ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศใดๆเลย เพราะว่าเรายุ่งวุ่นวายจริงๆ เราต้องดำเนินการเรื่องเอกสารต่างๆด้วย แล้วก็มีการคุยกับแพทย์ด้วย แล้วการคุมเด็กเนี่ยทั้งสามคนนะ สำหรับคนเป็นแม่อย่างดิฉันเนี่ยมันยากมากค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมา เอาล่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไง คุณหมอที่ KhunTao ได้พบในวันนี้นะคะ ก็เป็นจิตแพทย์ที่จะประเมินอาการของมารยัมนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่ว่า เอ่อ จะดูว่าขั้นตอนการรักษาต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรยังไง แล้วก็จิตแพทย์คนนี้นี่เองก็จะเป็นหนึ่งในคนที่สามารถช่วยทำให้เราได้รับการอนุมัติให้ได้บัตรสำหรับคนที่ไร้ความสามารถสำหรับมารยัมในการที่จะเข้ารับการรักษาฟรี ซึ่งมันหลายขั้นตอนมากเลยค่ะกว่าจะได้บัตรนี้ เอาล่ะ อ่า หลังจากที่ KhunTao ได้พบกับจิตแพทย์ ก็มีการพูดคุยถึงอาการประวัติต่างๆ KhunTao ต้องแบบ ขุด เอ่อ พวกความทรงจำต่างๆเกี่ยวกับมารยัมขึ้นมาแล้วก็เล่าให้คุณหมอฟังอะนะคะ สรุปที่คุณหมอประเมินไว้นะคะ เบื้องต้นก็คือมารยัมเนี่ยไม่ได้เป็นเด็กที่มีอาการออทิสติก แล้วก็ไม่ได้เป็นเด็กที่มีอาการทางจิตแต่อย่างใด แต่ว่าเธอมีพัฒนาการที่ช้าค่ะ พัฒนาการช้าอย่างไรตรงนี้ KhunTao อาจจะไม่ได้แปลตรงตัวนะ แต่จะแปลให้เข้าใจก็คือ เอ่อ อายุจริงมารยัมเท่านี้ แต่อายุสมองความคิดจิตใจของเธอเนี่ยมันน้อยกว่าอายุจริง ดังนั้นเนี่ยคุณหมอเขาก็เลยต้องการที่จะให้มารยัมเนี่ยทำ ไอ คิว test นะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถระบุได้ว่าอายุความคิดหรือว่าสมองของเธอเนี่ยมันเท่ากับเด็กกี่ขวบนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับอายุจริงของเธอ ซึ่งคุณหมอก็บอกนะคะว่าการที่จะทำ ไอ คิว test เนี่ยก็อาจจะใช้เวลานิดนึง หมายถึงว่าเราต้องรอกว่าที่ทางโรงพยาบาลจะทำนัดให้อะไรให้ ก็อย่างว่าเนาะโรงพยาบาลรัฐ แต่ว่าโอเคเราก็จะรอค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆจำได้หรือเปล่า เมื่อประมาณแบบเกือบสองปีได้แล้วมั้งเนาะที่ KhunTao พามารยัมไปทำการประเมิน ที่สถาบันแห่งหนึ่งก่อนที่จะพามารยัมเข้าไปเรียนที่โรงเรียนน่ะนะคะ การประเมินของเขาเนี่ยก็เหมือนกับจิตแพทย์ท่านนี้เลยค่ะ ซึ่งเขาก็บอกเหมือนกันเลยว่าแบบอายุจริงของมารยัมกับอายุความคิดของเธอเนี่ยมันต่างกัน ก็คือหมายถึงว่าพัฒนาการช้านั่นเอง เธอไม่ได้เป็นแบบปัญญาอ่อนหรือว่าเป็นออทิสติกแต่อย่างใดนะคะ ถามว่าเสียใจไหมที่คุณหมอประเมินมาแบบนี้ เอาจริงๆเหมือนเราเตรียมใจมานานแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มีข้อมูลเบื้องต้นมาสักระยะหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่คุณหมอบอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากสิ่งที่เราแบบเอ่อคาดการเอาไว้ ดังนั้นก็คือพร้อมรับมือค่ะ อินชาอัลลอฮ์ สิ่งที่กังวลที่สุดในตอนนี้ก็คือตัวเรามากกว่าสุขภาพแล้วก็อายุของเราว่าเราอ่ะจะสามารถดูแลลูกไปได้นานเท่าไหร่พอกลับมาถึงบ้านนะคะ KhunTao ก็เรียกตาต้ากับมินามาคุย แล้วก็เล่าให้ทั้งสองคนฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องมีอาการอะไร เป็นอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆก็เข้าใจกันค่ะ
และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาเข้าครัวค่ะ KhunTao ก็จะทำอาหารที่ทำบ่อยเหมือนกัน จะเป็นเหมือนแกงผักรวมแต่อันนี้เราจะอบไงใช้วิธีการอบก็จะเรียกว่า มันฝรั่งอบเนื้อวัวนะคะ ที่ใส่ลงไปเนี่ยก็คือจะมีใบกระวานลูกกระวานกานพลูอบเชย แล้วก็หอมแขกประมาณสองหัวนิดๆนะ จากนั้นKhunTaoก็จะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ฝานเป็นแผ่นบางๆ จากนั้นเราก็จะ ใส่เนื้อเนื้อสัตว์ลงไปนะคะ จริงๆอ่ะก็คือมาคิดได้ทีหลังว่าแบบเฮ้ยเรายังมีเนื้อแกะเหลืออยู่ น่าจะเอามาทำแต่ว่าเราเอาเนื้อวัว ออกมาละลายน้ำแข็งแล้วไงก็เลยโอเคตัดสินใจทำเนื้อวัว เดี๋ยวเนื้อแกะไว้ค่อยเอามาทำเมนูอื่นในครั้งหน้านะคะ เอาละก็จะทำปริมาณเยอะ ใส่เนื้อเข้าไปอัดๆไม่รู้ว่าถาดน้อยเกินไปหรือเปล่า ก็กลัวว่าจะไม่พอKhunTaoก็จะเป็นพวกแบบเยอะอะ ต้องเปลี่ยนถาดหรือเปล่าเนี่ย เอาละค่ะ จากนั้นนะ เราก็จะ ใส่เอ่อ มันฝรั่งลงไปนะคะ นี่ก็หั่นมันฝรั่งไว้เยอะเลยอะ โอ้ย มันน้อยไปหรือเปล่าเนี่ยถาดของฉันเนี่ย คือถาดใหญ่ของเรามันเปื้อนไง เราก็ <laughs> ขี้เกียจล้างยังไม่ได้ล้าง พอดีว่ามีอาหารอยู่ในถาดถาดใหญ่อยู่ เราก็เลยเอาถาดที่เล็กลงมาหน่อย อัดๆลงไปนะคะ จะ อัดมันฝรั่งได้หมดไหมเนี่ย แม่ย่าเห็นต้องแบบทักท้วงว่าแบบแกจะเยอะอะไรขนาดนี้ เอาละค่ะเอาละค่ะ คือไหนๆก็หั่นเยอะแล้วฉันก็ใส่หมดเลยเนี่ยแหละ แต่น่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลยกว่าที่มันจะสุกอะไรใดๆนะ เอาล่ะ แล้วตอนนี้KhunTaoก็จะมาทำการปรุงนะคะ เอ่อ ยังไงดี เราก็จะใช้เกลือชมพูนะ KhunTaoก็จะใช้ประมาณช้อนกว่าได้ ช้อนใหญ่อะ เอ่อ เพราะเรามุดบอกว่าเวลาใช้เกลือชมพูนะคะ ควรจะโปรยโปรยโรยโรยเพราะว่ามันจะละลายช้า มันจะต่างจาก ต่างจากอะไรนะ เกลือขาวอะที่มันจะละลายในในน้ำได้ง่าย ดังนั้นเวลาใช้เกลือชมพูจะต้องแบบโปรยโปรยโรยโรยให้ทั่วนะคะ อ่ะใส่เข้าไปข้างในด้วย อาจจะดูเหมือนKhunTaoใส่เยอะนะ จริงๆมันมันไม่เค็มหรอก เพราะว่า อะไรอะมันฝรั่งมันจะดูดอะค่ะ ก็จะประมาณนี้อยู่แล้วประมาณแบบช้อนกว่าๆเวลาทำเมนูนี้นะคะ แล้วก็ จากนั้น wait baby wait mama will do for you just wait yeah มายำมากวนอีกแล้ว เอ่อ นี่ก็ใส่พริกปาปริก้าลงไปนะคะ เราก็ จะใส่พริกไทยดำคือหลายครั้งที่KhunTaoทำเมนูนี้แล้วก็ลืมใส่พริกไทยดำแต่จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะแต่การใส่มันก็จะทำให้รสชาติมันมีเสน่ห์แล้วก็มีความเผ็ดเล็กๆจากพริกไทยดำนะคะ แต่นี่ก็ไม่น่าจะเล็กแล้วดิฉันก็ใส่เยอะนะคะ มันก็ทำให้หอมขึ้นด้วยล่ะเอาล่ะเท่านี้นะหวังว่าจะไม่ได้ลืมอะไรนะคะอ๋อลืมอีกอย่างก็คือ ถั่วลันเตากับแครอทเอาละค่ะจากนั้น <laughs> นี่มันอัดแน่นมากเลยนะจ๊ะ ไม่รู้จะใช้เวลากี่กี่ชั่วโมงกว่าที่มันจะสุกนะคะ เราก็ใส่แครอทกับ ถั่วลันเตาลงไปตรงนี้ก็จะทำให้แบบมันฝรั่งอบของเราอร่อยขึ้นในความรู้สึกของอีหันเพราะว่ามันจะมีความหวานโดยธรรมชาติอย่างที่บอกบ่อยๆนั่นแหละ เอาละค่ะ เอาละ เป็นตอนๆเลยนะคะก็ค่อนข้างจะใหญ่โตเลยทีเดียว เอาล่ะตอนนี้เราก็จะมาหาวิธีแก้ว่าฉันจะทำยังไงให้มันปิดได้หมดนะคะเดี๋ยวจะเอากระดาษไขมา เอ่อ กลบอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ฟอยล์ด้วยเอาล่ะ ฉันว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงได้เลยอะแบบเปลืองแก๊สอะ เปลืองแก๊สแต่อร่อยอะ เอาล่ะ แล้วทำนานขนาดนี้ก็ฉันจะมีเวลาได้ไปออกกำลังกายที่ยิมปะเนี่ยเพราะว่าเราจะต้องอยู่ที่นี่ไง แต่โอเคไม่เป็นไรออกที่นี่ก็ได้ บางทีไปออกยิมไม่ได้ก็ออกที่บ้านค่ะทำได้นะคะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแหละตอนที่ลดน้ำหนักครั้งแรกเลยอะ เราก็ออกที่บ้านจนเราน้ำหนักลดได้สิบกิโลโอ้โมอยู่นั่นแหละสิบสาม สิบสามกิโลตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ดียังไม่เท่ายังไม่เท่าเดิมนะคะเคยฟังคนหนึ่งซึ่งให้ข้อคิดดีมากเขาบอกว่า บางทีอ่ะเราอ่ะชอบพูดถึงความสำเร็จเก่าๆโดยที่เราไม่คิดที่จะสร้างความสำเร็จใหม่ๆเอออันเนี้ยมันก็เตือนสติได้ดีแต่ที่KhunTaoพูดบ่อยๆก็เป็นเป็นเพราะว่าอยากจะบอกว่ามันทำได้แค่นั้นแหละไม่ได้ว่าจะแบบเออจะมาอวดอะไรมากมายนะคะแค่บอกว่าเออบางทีอ่ะถ้าไม่มีเงินที่จะไปยิมอ่ะมันก็ทำที่บ้านได้จ้ะตราบใดที่มีอินเทอร์เน็ต search เอาโลดยิ่งปัจจุบันเนี่ยโอ้โหมีคลิปเยอะแยะมากมายย้อนกลับไป สี่ห้า ปีก่อนนะคือแบบ คลิปออกกำลังกายมีน้อยกว่าปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้มีเยอะมากหลังโควิดนี้มีเยอะมีให้เลือกสรรเยอะมากจ้ะยิ่งของไทยมีเยอะมาก แต่ก่อนเมื่อประมาณแบบน่าจะห้าปีก่อนได้อะเออมันก็ ก็มีน้อยกว่านี้มากอะค่ะ เอาล่ะตอนนี้KhunTaoก็ห่อได้สำเร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาเข้าเตาอบน่าจะประมาณสาม สามชั่วโมงได้เอาล่ะและด้วยความที่อีฮันพูดมาก <laughs> และขั้นตอนก็เยอะเกินก็ลืมไปว่าต้องใส่กีแต่จริงๆไม่ใส่ก็ได้แต่พอดีว่าเราจำได้ว่าตอนแม่ย่ามาแกใส่กีไงแล้วมันทำให้อร่อยขึ้นแล้วกีฉันก็เหลืออยู่เท่านี้ ไม่อยากสั่งซื้อไง กีมันแพงอะ ถ้าแบบจะเอากีที่แบบคุณภาพดีหน่อยอะนะคะ พอดีว่ากีอียิปต์ที่เราชอบโอ้อวดอะมันหมดแล้วไง จริงๆใช้เนยก็น่าจะได้เหมือนกันนะคะ ก็โอเค เอาแหละประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ปิดฝาแล้วก็เข้าเตาอบเลยประมาณสามชั่วโมงค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ แต่กี้โทรถามพ่อละมด แล้วพ่อละมดก็ด่าว่า ไม่ได้ด่าตำหนิว่า แกเข้าใจใช่ไหมว่าฉันเนี่ยทำงานอยู่ แล้วแกก็โทรมาถามสิ่งนี้เนี่ยนะ ก็เลยบอกไปว่าก็ฉันไม่อยากพลาดอะเข้าใจป่ะ เออนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวทำต่อเลยปิดฝาแล้วก็เข้าเตา เอาเข้าเตาไม่ใช่ชั้นล่างสุดนะคะ ชั้น ชั้นบนขึ้นมาหน่อยอ่ะ เออ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแค่นั้น เกือบ เกือบล่างสุด แต่ไม่ล่างสุด เข้าใจปะนะ และตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะเปิดดูแล้วว่า หน้าตาจะเป็นยังไง สุกไหม จริงๆตื่นเต้นมาก ยังไม่ได้แอบเปิดดูก่อนนะ เอ่อ อบไปประมาณ I'm sorry ลืมไปว่ามันร้อน อบไปประมาณ สี่ชั่วโมงได้ เกือบสี่ชั่วโมงค่ะ โอ้ย ขอให้สุกเถอะเนาะ ก็เปลืองแก๊สกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้ มาชาอัลลอฮ์ อ่า ดูดี มีสกุลสุกหรือเปล่า ขอ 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 บีบีดูหน่อยนะคะ อ่าฮะ สุกจ้ะสุก ดีงามมากเลย เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ ไม่ไหม้นะคะ นี่นี่นี่ เนื้อก็นุ่มๆ ดูสิ นุ่มๆ นุ่มๆ สุกดีงามมากนะคะ ความอร่อยมันก็จะต้องใช้เวลานานนะ แล้วก็เปลืองแก๊สจ้ะ เปลืองแก๊ส ก็เนี่ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำง่ายๆ เพื่อนๆลองไปทำกันดู ถ้าใครที่มีเตาอบไฟฟ้าก็ลองทำดูนะ ก็เปลืองไฟแทนเปลืองแก๊สเนาะ เอาล่ะ อันนี้คุณต่อก็จะปิดไว้ก่อน ปิดปิด รอพ่อละมุดมา เราก็ทำการออกกำลังกายในห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เรียบร้อย ส่วนตอนนี้เราก็หุงข้าวอยู่ค่ะ และนี่ก็คืออาหารเย็นของเรา เดี๋ยวคุณเต่าจะถ่ายให้ดูอีกครั้ง <laughs> ตอนที่ ตอนที่พ่อละมุดกลับมาแล้วนะ ตอนเสิร์ฟใส่จานนะคะ
และนี่ก็คือหน้าตาอาหารค่ำของเรานะคะ อร่อยมาก ภาคภูมิใจเป็นที่สุดนะคะ ตัวเนื้อเนี่ยก็นุ่มดีงามมากเลยค่ะ ยังไงลองไปทำกันดูนะ และช่วงหัวค่ำนะคะ เด็กๆก็เข้ามาขอร้องให้คุณแม่เนี่ยช่วย paint หน้าให้หน่อยนะ ตอนที่ลูกๆเล็กๆกว่านี้คุณเต่าก็จะทำให้บ่อยมากเลยค่ะ แต่ยอมรับว่าพอมาช่วงหลังคุณเต่าก็จะยุ่งกับการทำงานหลายอย่างเนาะ แล้วพอดีว่าช่วงเนี้ยคุณเต่าก็ทำคลิปน้อยลงอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ ก็มีเวลา relax มากขึ้น ก็เลยได้ใช้เวลากับลูกมากขึ้นไปด้วยค่ะ เด็กๆก็ happy กันมากเลยนะที่คุณเต่าแบบ paint หน้าให้เนาะอ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นไม่รู้เดาออกหรือเปล่าว่าเด็กๆให้คุณเต่า paint อะไร อันนี้ก็จะเป็นตัวอ่า character จากหนังเรื่องหนึ่งก็คือ Inside Out สอง นะคะ มาริยามก็เลือกที่จะเป็น Joy หรือว่าความสุข ตาต้าเลือกที่จะเป็น Anxiety แบบอารมณ์แบบรนตื่นตระหนกอะไรแบบนี้ แต่คุณเต่าวาดออกมาคล้ายๆเอ่อสับปะรดเนาะ มินนาเลือกที่จะเป็น Sadness นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนั่นก็คือความเศร้าค่ะ
Tata, are you a pineapple? Scare, scare pineapple? Mina, Mina, come show inside.
I have a pen. I have an apple. Pineapple pen. Anna. I'm pineapple. One of Mama's new expressions.
No.
Promise.
This is our inspo.
Uh, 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 oh no, P.
Yeah, you will do too. You will do too.
Mar- Mar- wait, wait, wait.
Mariam, wait, baby, Mariam.
Wait, wait. Papa P.
We'll make you do, okay?
Okay, you will do it, baby.
I promise.
We'll make you do the blending.
Yeah.
Tell us if you're uh, we are hurting your eyes.
Papa Ma!
Yeah.
Papa Ma!
Yeah, Papa will put the mask too.
Okay. Now we have to do this.
And Mariam will draw on Papa too. Yeah.
Uh, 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 and then we have to do like this.
Let Tata start first.
A little bit white. Done.
Okay.
Now, Mina. Okay.
Okay.
Uh, okay.
He's going to kill me.
Okay, let Mariam do. Let Mariam do it.
Mariam can do nose. Mariam, do the nose.
Yeah, let Mariam do.
Okay, yalla.
Let Mariam do. Mariam, put the remote down.
No, no, color with white. Color with white.
No,
White.
no, P, P,
No, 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 it's okay.
Okay, okay, okay. Let, let her do. Let her do.
Okay, just wait.
Whatever.
She color red nose. It's fine.
Yeah, we, we'll blend it. Yeah.
Okay, come on. No, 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 no.
Uh, no, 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 not, not for now.
Put here, put here, put here.
Wait, wait, Mariam.
Okay, let that do it. Let that do it.
Okay, then we have to add. Yes, I know, I know. His nose is like this, right?
A bit smaller, but who cares?
A-
No, Papa is strawberry.
act embarrassed.
And you are the pineapple. อะไรลูก
What
แล้วคุณเต่าก็ขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วย Face Painting ของเราค่ะ หน้าคุณเต่าเนี่ยฝีมือมารยำเลยนะจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆเนาะ เป็นกิจกรรมไว้ทำภายในครอบครัว แต่ก็ไม่ต้องคาดหวังความสวยงามนะคะ เอาฮาไว้ก่อนจ้า